ตัวนี้เลยพี่มินเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์แบบ gaming เลยมาพร้อมอะไรครับพี่มินตัวนี้ความพิเศษของเขา
บอกเลยค่ะพี่คิวสุดยอดมากเลยทีเดียวนะคะรุ่นนี้นี่มาพร้อมนะคะสีสันโดดเด่นที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ
นี่มาดูใกล้ๆเลยครับผม ครับผม
บอกเลยว่าตัวนี้มีการปรับโหมดไฟได้ถึงระดับ
ใช่
5 สีเลยทีเดียวนะคะ วัสดุผิวหน้าโต๊ะเนี่ยทำจากไฟเบอร์นะคะ
เป็นยังไงพี่มิน
ตัวนี้เป็นลายสวยงามมากเป็นลายเคฟลานั่นเองเป็นแบบว่าสปอร์ตเพิ่มความโฉบเฉี่ยวความเท่คืออยากให้ดูลายหน้าโต๊ะมากพี่พิมชื่นชอบมาก
นี่ เห็นจากกล้องเลย ครับผม ถูกต้อง เป็นไงพี่มิน
เรื่องของลายคือเขามีการใส่ใจในกิมมิค
ใช่พี่มินจะบอกเลยว่าวัยรุ่นไทยนี่ผู้ชายจริงๆนี่ชอบมากเลยลายนี้ Kevlar นี่นะเพราะจะเป็นการตั้งแต่เด็กๆเลยแต่งรถหรือไม่รู้เรื่องเกมพี่มินผมครบเลยมันเท่เหมาะกับผู้ชายมากเลยนะและผู้หญิงเท่ๆแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ
ต่างๆเลย ชอบใช่ไหม ใช่ไหมตัวนี้ครบเลยนะ ได้เลยพี่คิวคือพอด้วยดีไซน์ที่มันสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม